คันนี้ผ่อนเพียง 6,900 บาทเท่านั้นนะคะ กับตัว Toyota Revo 2.4 E Plus รถปี 16.17 คันนี้ ราคา 389,000 ได้ตัวแคปยกสูงเกียร์ออโต้ไปใช้งานเลย ฟังก์ชันมีให้ครบครันจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะคะ รายละเอียดเต็มจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับลูกหมูเพชรยนต์อีกเช่นเคย เจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของบริษัทเพชรยนต์รถมือสองนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะ ลูกหมูพารถเข้าใหม่มาให้รับชมอีกหนึ่งคันค่ะ คันนี้ผ่อนเพียง 6,900 นะคะ ราคารถอยู่ที่ 389,000 กับตัว Toyota Revo 2.4 E Plus รถปี 16.17 สีบรอนซ์เงินคันนี้นะคะ ได้ยกสูงเกียร์ออโต้ไปใช้งานเลยนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนสำหรับพี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหารถไว้ใช้งาน แนะนำคันนี้เลยนะคะ นี่คือสภาพแรกรับยังไม่ได้ปรับสภาพแต่อย่างใดเลยนะคะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดใด ๆ เลย พี่ๆขารถสวยมากๆ ใครอยากมาชมรถตัวจริง อยากมาทดลองขับนะคะ สามารถติดต่อหาลูกหมูได้เลยที่เบอร์ 0930698581 นะคะ หรือจะแอดไลน์มาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้นะคะรถเข้าใหม่เนี่ยบอกก่อนเลยว่าโคตรสวยแล้วก็ผ่อนสบายมากๆ ผ่อน 6,900 พี่ๆขาสนใจรีบทักรีบโทรได้เลยนะคะ พนักงานประจำนะคะ ขออายุงานนะคะ ผ่านโปรแล้วนะคะ รับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคม มีสลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะข้าราชการรัฐวิสาหกิจ รายได้ 2 เท่าของค่างวด สามารถซื้อคนเดียวจบไม่ต้องใช้คนค้ำเลยค่ะ คันนี้ผ่อน 6,900 เนาะและสำหรับกลุ่มอาชีพอื่นๆนะคะ ขอมีเอกสารยืนยันรายได้ชัดเจนนะคะ แล้วก็นะคะรายได้ 2 เท่าของค่างวดไม่ติดแบล็คลิสต์ไม่ติดบูโรทักหาลูกหมูได้เลยสำหรับใครที่มีเครดิตนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยอยู่ที่เริ่มต้นอยู่ที่ 2.39 เท่านั้น 4 ปีนะคะ ถ้าเป็น 7 ปีรถกระบะเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 5.79 นะพี่ๆแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีเครดิตได้ดอกเบี้ยพิเศษแน่นอนไม่ต้องห่วงเลยเดี๋ยวดูแลให้นะคะ คันนี้นะไฟหน้านะคะได้เป็นโปรเจคเตอร์มีไฟ daytime ให้แล้วเรียบร้อย ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกมีให้มีโครเมียมคาดมาให้ 2 เส้นแบบนี้เลย ป้ายทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกรุงเทพมหานครให้ไม่ต้องห่วงเลยนะคะเหลี่ยมสันตัวรถนะคะ ริ้วรอยไม่มีเลยพี่ๆขาสวยงามแบบนี้เลยค่ะพี่สนใจนะคะ รีบติดต่อได้เลย เพราะว่าคันนี้รับรองว่ามาไวไปไวแน่นอนนะคะคันนี้นะคะได้แม็กเดิมอลลอยโรงงานเลยค่ะพี่ยางดันลอปคันนี้รถได้ยางปี 21 แต่ว่ายางเนี่ยเดี๋ยวทำในส่วนของการเปลี่ยนให้ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้อย่างดีเลย โป่งคุมล้อแนบชิดสนิทแบบนี้ค่ะ พี่เบ้าโช้คเดิมโรงงานนะคะมาร์คแท้มาให้แน่นอนนะคะตัวกระจกนะคะ มีไฟเลี้ยวให้แล้วในตัวค่ะ พี่ภายในของเขาเนี่ยบอกก่อนว่าสวยงามมากๆเลย นะได้เป็นแคปยกสูงนะคะเกียร์ออโต้แบบนี้เลยค่ะพี่ได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่หนาๆนุ่มๆนะคะแล้วก็นะคะพวงมาลัยนะคะจะได้ในส่วนของ multifunction แล้วเรียบร้อยนะคะหุ้มหนัง3ก้านแบบนี้เลยแต่คันนี้เลขไมล์จะอยู่ที่ 100,000 กลางๆนะคะราคามันเลยได้ 389,000 นะพี่ๆนะ 150,000 โลนะคะสำหรับคันนี้นะคะมีจอ Android ให้แล้วเรียบร้อยด้วยนะคะเกียร์ออโต้ค่ะพี่นะ ได้เกียร์ออโต้มี Eco Mode Power Mode ให้ครบเลยนะคะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธ FM AM ได้หมดเลยนะคะ USB ก็เชื่อมต่อได้นะคะคันนี้เนี่ยจะได้ในส่วนของกล้องหลังมาด้วยนะคะความกว้างขวางของเขาเนี่ยมีให้เยอะอยู่แล้วพี่ๆไม่ต้องห่วงเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูต่อกันที่ด้านหลังเลยละกันนะคะ อ่ะก่อนจะไปดูด้านหลังพี่พาแวะดูโครงสร้างตัวรถกันก่อนนะคะนี่คือสภาพแรกรับนะคะหัวน็อตต้องไม่มีรอยขยับรอยขันรอยไขนี่คือข้อดีของรถที่เพชรยนต์พี่ๆขารถของเราการันตีโครงสร้างให้นะคะว่ารถเนี่ยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีเป็นเครื่องตัดต่อกอไม้แน่นอน ดูได้เลยนะคะหัวน็อตต่างๆนะคะ เม็ดอาร์ตเรียงกันสวยๆงามๆแบบนี้เลยนะคะโครงสร้างตัวรถเนี่ยขออนุญาตแกะให้ดูเลยนะคะ แกะให้ดูได้เลยนะคะสปอตเม็ดอาร์ตเรียงกันสวยงามแบบนี้เลยค่ะพี่มั่นใจได้เลยว่าซื้อรถที่เพชรยนต์พี่ๆไม่โดนย้อมแมวขายแน่นอนนะคะการันตีให้เลยว่ารถสวยจริงรถมีคุณภาพจริงนะคะพี่ๆคันนี้นะคะไฟท้ายเดิมโรงงานค่ะพี่ไม่มีรอยเหลืองไม่มีรอยแตกแต่อย่างใดเลยนะคะคันนี้มีแม็กไลเนอร์ให้ด้วยนะคะมีกล้องถอยให้แล้วเรียบร้อยเซ็นเซอร์มีให้ค่ะพี่คันนี้นะด้านล่างของเขานะคะก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่ให้อยู่แล้วนะคะแล้วก็เพลากลางแหนบสองข้างทุกอย่างยังอยู่ครบสภาพอาจจะเลอะนิดหนึ่งนะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวไปทำความสะอาดไปเก็บงานให้นะคะภายในเนี่ยก็ต้องถอดเบาะไปสปาไปฆ่าเชื้อให้อยู่แล้วเนาะคันนี้นะคะกระจกเดิมโรงงานเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะโครงสร้างรถฝั่งนี้กันบ้าง โครงสร้างตัวรถฝั่งนี้เช่นเดียวกันค่ะพี่หัวน็อตต้องไม่มีรอยขยับรอยขันรอยไขแบบนี้นะคะ ต้องคงรูปสวยงามแบบนี้ต้องไม่มีรอยโป๊ะสีใดๆเลย นี่เลยนะคะสังเกตได้เลยพี่ถ้ารถโดนชนมา จะมีรอยโป๊ะสีนะคะแล้วก็ตรงฝั่งประตูเนี่ยนะคะจะตรงสปอตเม็ดอาร์ตต่างๆตรงเนี้ยนะคะพี่ๆมันจะมีร่องรอยการโป๊ะสีการพ่นสีทับมาแต่อันเนี้ยลองลูบได้เลยนะคะเอามือลูบไปเนี่ยมันจะเป็นรอยบุ๋มลงไปเลยนะคะมั่นใจได้เลยพี่ซื้อรถที่เพชรยนต์นะคะเอาไปใช้งานเป็น10 ปีซื้อรถคุณภาพดีซื้อความสบายใจไปด้วยนะคะราคาอาจจะแพงกว่าที่อื่นหมื่นสองหมื่นแต่หนูรับประกันเรื่องคุณภาพรถนะคะหนูมี warranty ให้ด้วยนะคะหนูแถม warranty ศูนย์ให้เลย1 ปีหรือ 20,000 โลค่ะพี่ถ้าสนใจรีบทักมาได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่หน้าห้องเครื่องได้เลยค่ะ โอเค วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราพามาต่อกันที่หน้าห้องเครื่องเลยนะคะ อย่างแรกนะคะ บอกก่อนเลยว่าเครื่องยนต์ของเขาเป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะคะ หรือ 2,398 ซีซีนะคะกำลังแรงม้ามีให้เยอะอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ส่วนด้านฝากระโปรงนะคะพี่ หัวน็อตต่างๆ ไม่มีร่องรอยการขยับการขันการไขเลยนะคะ ดูได้เลยสภาพกริบกริบแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ ถ้าสนใจรีบทักรีบโทรได้เลยรายได้ 2 เท่าของค่างวดผ่อนคันนี้จบเลยนะคะ กับตัว Toyota Revo 2.4 e p a s รถปี 16.17 คันนี้ราคา 389,000 ผ่อน 6,900 บาท ถ้าเครดิตดีจะเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตปิดฝากระโปรงและเรามาฟังโปรโมชั่นท้ายคลิปกันได้เลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับคันนี้นะคะ โปรโมชั่นของลูกหมูนะคะ มี warranty ศูนย์นะคะ รับประกันเครื่องเกียร์เข้าศูนย์ได้เลย ไม่ต้องสำรองจ่ายนะคะ มีประกัน warranty ศูนย์โตโยต้าแถมให้ 1 ปีหรือ 20,000 โล ประกันฉุกเฉินแถมให้ 1 ปีมูลค่า 9,000 บาทนะคะ แถมวันรับรถเอาน้ำมันไปเลยเต็มถังค่ะพี่ๆ ถ้าสนใจรีบทักมาได้เลย วันนี้ลูกหมูขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วย กดติดตามไว้ได้เลย กดกระดิ่งไว้ได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปต่อๆไปนะคะ พี่ๆอยากชมรุ่นไหนเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย หรือสนใจรถคันนี้โทรหาลูกหมูได้เลยที่เบอร์ 0930698581 นะคะ วันนี้ลูกหมูขอตัวลาไปก่อน ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ